สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับจิดาและก็อาจารย์บอบบี้นะคะใน ISOPTIK Eyecare หนึ่งนาทีเพื่อสายตาค่ะ อาจารย์คะ นี่เราติดค้างกันวันนี้จะต้องให้อาจารย์อธิบายถึงการประกอบเลนส์แว่นตาหลายชั้นไร้รอยต่อค่ะ
การประกอบเลนส์แว่นตาหลายชั้นไร้รอยต่อให้ใส่สบายปรับตัวได้ง่ายไม่ใช่เรื่องที่ทำกันง่ายๆจะต้องมีขั้นตอนที่ละเอียดซับซ้อน และจะต้องทำอย่างถูกต้องเที่ยงตรงและแม่นยำเชิญทางนี้เลยครับ ในขั้นแรกนะครับก็จะต้องมีการตรวจ วัดค่า ที ดี หรือช่องว่าง ระยะห่างระหว่างตาขวาสันจมูกและระหว่างตาซ้ายกับสันจมูกนะครับวิธีที่แม่นยำคือใช้เครื่องวัดแบบดิจิตอลแล้วก็วางตรงสันจมูกมองตรงมาที่จุดกึ่งกลางวงกลมสีเขียว ครับผมการวัดจะต้องวัดทั้งข้างขวาและข้างซ้ายและจะต้องวัดทั้งระยะไกลและระยะที่ต้องการใช้งาน เมื่อเราได้ค่าระยะห่างระหว่างตาทั้งสองข้างถึงสันจมูกแล้วนะครับทีนี้เราก็เริ่มที่จะประกอบแว่นที่จะเลือกใช้งานก็จะต้องมีการปรับแต่งกรอบแว่นขาแว่นให้ใส่สบายและกระชับนะฮะไม่หลวมหรือแน่นจนเกินไปหลังจากนั้นจะทำการวัดระยะห่างจากตาจนถึงเลนตาด้วยเครื่องมือที่เราเรียกว่า Cornea Vertex Distance Ruler นะครับ หลังจากนั้นมีการวัดมุมเทของหน้าแว่น หรือเรียกว่า Pantoscopic Tilt Angle วัดให้ได้แปดองศา การวัด Fitting Height หรือวัดส่วนสูงของส่วนล่างสุดของแว่นถึงจุดกึ่งกลางตาดำด้วยการใช้ไฟฉายที่เรียกว่าเป็นไลท์ทำให้ผลการวัดแม่นยำหลังจากนั้นเราก็จะทำการวัดความโค้งของ หน้าแว่นส่วนหน้าด้วยเครื่องมือที่เราเรียกว่า Face Form Angle Ruler ค่าทั้งหมดนี้จะต้องทำให้ได้ตามมาตรฐานของแว่นตาหลายชั้นไร้รอยต่อแต่ละรุ่น สำหรับสัปดาห์หน้าเราจะมาคุยกันเรื่อง เครื่องมือ ประกอบ แว่นหลายชั้นไร้รอยต่อ สำหรับกรอบโค้ง Rodenstock Impressionist จากเยอรมัน